ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับผมอยู่ MGz หนึ่ง นะครับผมผมจะมาเล่นเกม Dead by daylight นะครับผม ตายเพราะแสงอาทิตย์นั่นเองนะครับผมผมจะมาเล่นตัว The Legion นะครับผมไม่เล่นคนหรอกไม่เล่นผู้รอดชีวิตหรอกนะครับผมจะมาเล่นฆาตกรนะครับผมมา มาเดี๋ยวมาลุยกันเลยลุย ผมเล่นตัวนี้มาหลายรอบแล้วนะครับผมจนอ่าเล่นเป็นแล้วนะครับผมไม่รู้ว่า skill อะไรที่จำเป็นสำหรับเล่นในตัว The Legion นี้นะครับผมก็เล่นมั่วๆไปนะครับผมอ่านะฮะ ยังไม่ถึงอ่ายังไม่ถึงระดับสีม่วงเลยนะครับผมอ่ายังไม่ตันเลยนะครับอ่าเราจะมารอคนเลยนะครับผม ตึงๆเลยวันนี้นะครับผม มา เห็นว่าไอตัวนี้มันโหดไงผมเห็นคนอื่นเล่นนะครับผมว่า อ่าเห็นคนอื่นเล่นไอตอนที่ผมเอาลง YouTube ไปอ่ะนั่นแหละ การฆ่าคนสุดท้ายนี่มันโหดจริงๆนะครับผมอย่างชอบเลยนะครับมันดูเฟี้ยวเงาะเลยนะครับผม มันเหมือนเป็นคนนะครับผมไม่รู้ใช่คนหรือเปล่านะเหมือนคนใส่หน้ากาก มั้งเนี่ยผมไม่ได้ค่อยไม่ได้ดูประวัตินะครับผมมาเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยนะครับทุกคนรอคนอย่างเดียวนะครับทุกคน อ่า คนเข้ามาช้าเนาะเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนเริ่มเลยนะครับผมมา มาแล้วนะครับทุกคนคือผมรอประมาณ ผมรอประมาณสิบกว่านาทีนะครับทุกคนมาแล้วนะครับนี่เลยอ่า <laughs> รอโคตรนานนะครับผมทุกคนนะในที่สุดก็มาสักทีผมว่าไอตัว Sable Ward เนี่ยไอคนเล่นเนี่ยผมว่าเก่งแน่นอนนะครับทนไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะครับผมนะเออกับโยอิจิอาซาคาวะนะครับผม ไอสองคนนี้น่าจะตึงนะครับผมไอสองคนนี้ไอแม็กโทมัสเนี่ยเลเวลหนึ่งเองนะครับมีคนโชว์เลเวลอยู่นะครับผมไม่รู้ว่ามันกดโชว์กับกดปิดเลเวลได้หรือเปล่านะครับผมเลเวลสิบเอ็ดเองนะครับผมผมว่าผมไม่ค่อยได้เล่นอะไรเท่าไหร่ผมเพิ่ง เล่นได้มานานมานี้นะครับผมก็เล่น ทางฆาตกรแล้วนะครับผม มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับมาดูซิเป็นยังไงอ่ามา อืมมันต้องอยู่สักที่นึงแหละทุกคน เวลาอัดคลิปมันรู้สึกมันจะแหลกแปลกๆก็ขออภัยด้วยนะผมปกติผมเล่นลื่นๆนะครับอ่า มันจะหันเร็วไปหรือเปล่าไม่รู้นะหันเร็วไปก็ขอโทษนะครับผมมันหันไวแปลกๆเนาะ ได้ยินเสียง ไฟนะครับผมไม่ได้ยินเสียงอะไรหรอก <laughs> เสียงไฟนะครับทุกคนมา อันแน่มันระเบิดอะไรตรงนี้วิ่งไปเลยนะครับผมมันจะจำกัดการวิ่งนะครับผมไอตัวนี้ใครๆน่าจะรู้กันเยอะนะครับผมเพราะว่าน่าเจอเลยครับวิ่งไปทางขวาเลยนะคิดว่าไม่เห็นเหรอชาร์จก่อนนะครับชาร์จการวิ่งก่อนนะครับ ระเบิดยับเลยระเบิดยับเยยอ่าด้านหน้าบีนี่ครับผมกำลังไปเลยจะไปไหนเห็นนะ อันแน่ไล่ตามติดเลยนะครับผมตอนนี้จังหวะนี้ โอ้โห รู้ดี ไปทางนู้นแล้วนะครับผมด้านหน้านี่ครับผม โดนนะครับผมโดนเต็มๆวิ่งไปอีกรอบนะครับผมวิ่งไปวางไม้กั้นใช่ไหมล่ะอันแน่รู้วิ่งกลับไปทำไมไปไหนแล้ววะ เอ้ยหายว่ะ เอ้ย เอ้ยหายว่ะทุกคน อุ้ย อ๋อวิ่งมาทางนี้ปะ อ่าวิ่งมาทางนี้ เข้าไปทางนี้ อ่าเห็นละ คิดว่าไม่เห็นละจ้าสาวจะไปไหน จะไปไหนฮะเอาไอ้ตัวนั้นก่อนแล้วกันไอ้ตัวนั้นเจ็บแล้วรอบหนึ่งนี่ครับ จะวิ่งไปไหนจ้า เอาไปไหนแล้ววะ อ่าไปทางนี้ ไปไหนแล้ววะ อันแน่เอ้ยหมดพอดีโอ้โห เครื่องปั่นไฟเหลือสามแล้วนะครับ โอ้โหเอ้ยไวไปปะเนี่ย จะไหวไหมเนี่ยจะไหวไหมเนี่ยจะไหวหรือเปล่าจะไหวหรือเปล่าชาร์จไม่โดนโอ้โหพลาดครับผม นี่โดนนี่ครับผมโอ้โห มองไม่เห็นว่ะทุกคน ไปไหนแล้ววะ เข้าไปทางนี้ปีนออกไปปะเออใช่ไม่ได้ปีนดิ มาส่องไฟฉายเหรอไปไหนแล้ววะไอ้ตู้วะ เอ้ยทางซ้ายทางซ้ายนู่นนู่นนู่น เอ้ย อะไรวะผมผมว่าผมเอออะไรแปลกๆนะผมเออขออภัยด้วยนะครับทุกคนเออแปลกๆเนาะ จะวิ่งไปไหนวะเนี่ย ตามเลย เอ้ยหมดโอ้โหหมดพอดีไม่ได้ดูอกสังเกตคนอย่างเดียวมันหันไว้แปลกๆนะครับทุกคนขออภัยด้วยนะครับผมผมว่าผมกังแล้วว่าจังหวะนี้จะโดนไหมเนี่ย โดนโดนเต็มๆวิ่งตามนะครับวิ่งตาม ผมต้องหันไวๆนะครับถ้ามึนหัวหรือตาลายก็ขออภัยด้วยนะครับผมมันต้องหันเร็วจริงๆครับไอเกมนี้เนี่ย มานี่ครับทุกคน ไปไหน ไปไหนโอ้โหไม่โดน โอ้โห บุญเลยฮะ ไปไหนแล้ววะ เครื่องปั่นไฟเหลือสองแล้วโอ้โหเสียเวลากับไอตัวนี้มากเลยนะครับทุกคน จะไปไหน จะไปไหน โอ้ยไปไหนแล้ววะ โอ้หายแล้วเนี่ยครับมันไปทางนี้อ่ะนั่น เดี๋ยวมันก็วนไปวนมาอย่างเงี้ยพังเลยแล้วกัน เครื่องปั่นไฟจะหมดแล้วเสียเวลากับไอ้คนนี้มากเลยนะไปดีกว่าเนาะ ผมน่าจะไปตั้งนานแล้วนะครับผมโอ้โห เสียเวลา เลือดไปทางนี้ อ่าดีแล้วนะครับทางข้างบนปะ ไปชั้นบนนี่ครับผมตามไปเลย ต้องมีคนอยู่ข้างบนนี่แหละ เหรอวะ อยู่ข้างนอก วิ่งอ้อมไป ลงไปชั้นล่างแล้ว โดดแม่งเลย ปั่นไฟแล้วหนึ่งเครื่องแล้วโคตรเสียเวลากับไอ้นี่มากเลยนะครับทุกคนดูดิ เอ้ยมองไม่เห็นว่ะมันหันเร็วแปลกๆนะครับทุกคน โดนโดน เฮ้ย จะหนีไปไหน เฮ้ย ทางออกเปิดแล้วโคตรไวนะครับทุกคน เอ้าหายว่ะเมื่อกี้ไปทางไหนวะ โอ้ทำไมผมกังเลยวะเนี่ยมันหันไวแปลกๆนะครับทุกคน หายเฉย ไอ้ตัวนี้มันวาร์ปได้เหรอ คือมันเก่งทุกคนเลยนะครับทุกคน กากมากเลยตรงเนี้ย เอ้ย วันนี้ผมกากโคตรเลยนะครับทุกคนโอ้โห โคตรแย่อยู่ดีก็กาก อะไรระเบิดอ๋อมันปาระเบิดหลอกเราได้ โดนโอ้โหมองไม่เห็นอีกแล้วไปไหนแล้ววะ ไม่โดนว่ะมันหันไวจัดเลยอ่ะทุกคนเวลาอัดอ่ะโอ้โหแปลกว่ะ ผมน่าจะไปปรับอะไรสักอย่างขออภัยด้วยนะครับทุกคน ไอ้ตัวนี้มันจะไปไหนวะ ฆ่าตัวเดียวก็ภูมิใจแล้วมา ไม่โดนว่ะ จะไปไหน โอ้โห ไม่โดนเลยนะครับทุกคนโอ้โห เฮ้ย มันคือจะเป็นเครื่องซิกแซกเก่งเหรอ ไม่โดนอีกแล้วโอ้ยอะไรวะ เอ้ย ไปไหน จะไปไหน โอ้โหตายยากเหลือเกินเฮ้ย ตามไป ตามไปอย่ามาส่อง ไปไหนแล้ววะ เอ้ย โอ้โห อีผู้หญิงนี่ แม่งเฮ้ยตัวเดียวก็ภูมิใจแล้ว เฮ้ย เอ้ย มันหนีไปแล้วเนี่ยครับทุกคน ลวงแล้วหนึ่ง เฮ้ย โอ้โห อะไรวะ อะไรอ่ะ โอ้ย จบกัน หันไวเกินนะครับทุกคนโอ้โหพลาดว่ะ <laughs> หันไวเกิน เวลาอาจจะหันโคตรไวคือมันเก่งทุกคนเลยนะครับดูดิสองหมื่นหนึ่งหมื่นสองหมื่นหนึ่งหมื่นไฟฉายก็สองหน้าเหลือเกิน โอ้โห ผมกากเลยนะครับโอ้โหจังหวะนี้ โอ้สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเลยนะผมก็ขอตัวไปก่อนนะครับผมไว้มาเล่นวันหน้านะครับผมวันนี้ผมกากนะครับผมไม่ตึงเลยนะครับไม่ตึงเหมือนชาวบ้านเลยนะครับผมก็ขอตัวไปก่อนจบวันแค่นี้นะครับผมก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับ MGZ ในวันนี้ก็สวัสดีครับ